เอาละครับ เราก็ใส่ ทุกอย่าง ครบแล้วนะฮะตามสูตรของผมนะฮะ สูตรนี้ปลาจะก่อหวอดดีนะครับก่อหวอดดีปลาคึกนะฮะ รัดดีด้วยฮะสูตรนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปคลิปหนึ่งนะฮะมี น้องๆหลายท่านนะครับสอบถามผมขั้นเข้ามาเยอะมากนะฮะว่า ผมนะฮะใช้น้ำหมักสูตรไหนนะครับ ใช้น้ำหมักสูตรไหนนะครับที่ใช้สำหรับเพาะปลากัด เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำน้ำหมักสูตรที่ผมใช้นะครับในการเพาะปลากัด สูตรนี้ดียังไงนะครับสูตรนี้นะครับปลาจะคึกนะครับก่อหวอดดีนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา เอาละครับไปติดตามรับชมนะฮะวิธีการทำน้ำหมัก สูตรบ้านปลากัดระยองนะฮะที่ใช้เพาะปลากัด ได้ผลดีปลาคึกนะครับก่อหวอดดีไปติดตามรับชมกันเลยครับ สำหรับน้ำหมักใบหูกวางนะครับ ที่ผมใช้นะฮะ ที่นำไป ใส่ตอนเพาะปลากัดนะฮะก็มีวิธีการทำไม่ยุ่งยากนะครับขั้นแรกนะฮะให้เราเตรียมนะครับน้ำนะครับน้ำในกระป๋องนี้ก็ประมาณสัก เจ็ด เจ็ดลิตรนะฮะหกเจ็ดลิตรประมาณนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำใบหูกวางนะครับที่แห้งกรอบนะฮะ นี่ฮะจะแห้งกรอบลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะนำไปล้างนะฮะนำไปล้างล้างเสร็จแล้วนะครับ ฉีกใบหูกวางนะฮะใส่ลงไปโดยนะฮะไม่เอาก้านนะฮะเพราะว่าก้านจะทำให้เป็นเมือกนะฮะก็ ฉีกเอาเฉพาะที่เป็นใบอย่างเดียวนะครับก้านไม่เอานะฮะ ก้านคือก้านเดียวก้านเดียวคือก้านอย่างนี้นะฮะไม่เอานะครับก้านอย่างนี้ไม่เอา ก็ ใบหูกวางจำนวนที่ใช้นะครับก็ ดูปริมาณให้ให้เยอะหน่อยนะครับสักสามสิบใบก็ได้นะครับ โดยการนำไปล้างก่อนนะฮะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำมา ฉีกนะฮะฉีกใส่ นะฮะฉีกใส่ไปนะครับ อันนี้ผมล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับล้างไว้แล้วนะครับ ก็ใช้ประมาณ สามสิบ ใบนะฮะ ประมาณ สามสิบ ใบ สูตรนี้ปลาคึกฮะ สูตรน้ำหมักใบหูกวาง สูตรที่ผมใช้ปลาคึกฮะ ก่อหวอดดีครับ เหมาะสำหรับการนำไป ใช้นะครับ ช่วงเพาะปลากัดนะฮะ เอาละฮะ เสร็จแล้วกดให้จมน้ำไปเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ใบหูกวางนะฮะ ฉีกใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมนะฮะ นั่นก็คือยาทีซีไมซินนะฮะ ทีซีไมซินนี่ก็ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ร้านขายยาทั่วไปจะมีจำหน่ายนะฮะ ปริมาณที่ผมใช้นะฮะ ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเม็ดนะฮะ หนึ่งแคปซูลนะครับ ยาทีซีไมซินนี้ ก็ แกะฉีกใส่ลงไปเลยครับ ยาทีซีไมซินนะฮะ จะทำให้ปลาก่อหวอดดีนะครับ ก่อหวอดดีตื่นตัวนะครับ และยังช่วยรักษาปลาด้วยนะครับ เพราะ เอาฮะ ก็ฉีกใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ยาเหลืองนะฮะ ใส่ยาเหลืองลงไปนะครับ ในปริมาณนะครับ น้ำประมาณ หกเจ็ด ลิตรนี้นะครับ ผมก็ใส่ยาเหลือง สอง หยดนะครับ สอง หยดนะครับ ยาเหลืองก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ก็ใช้สำหรับการรักษา โรคของปลากัดได้นะครับ ก็หาซื้อได้ตาม ร้านจำหน่ายนะครับ อุปกรณ์ปลาสวยงามนะครับ หรือนะฮะ หรือ ถ้าใครหาไม่ได้ก็ใน Lazada Shopee มีจำหน่ายนะครับ ขวดนี้ขวดเล็กๆอย่างนี้ก็น่าจะประมาณสัก สามสิบบาท สามสิบกว่าบาทนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่ผมใช้นะฮะ นั่นก็คือเกลือเม็ดนะฮะ เกลือเม็ดนะครับ เกลือเม็ด เกลือเม็ดก็ ป้องกันนะฮะ ป้องกัน เชื้อราเชื้อโรคนะฮะต่างๆ อีกทั้งยังช่วย รักษาปลาได้ด้วยนะครับ ก็ใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ หนึ่งกำมือประมาณนี้ฮะ ใส่ลงไปเลยครับ เอาละครับ เราก็ใส่ ทุกอย่าง ครบแล้วนะฮะ ตามสูตรของผมนะฮะ สูตรนี้ปลาจะก่อหวอดดีนะครับ ก่อหวอดดีปลาคึกนะฮะ รัดดีด้วยฮะ สูตรนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ เป่าออกนะฮะ เป่าออก เป่าออกเพื่อนะฮะ ให้ ให้น้ำของเรานะฮะ มีออกซิเจนเยอะๆนะครับ เราก็เป่าออกลงไปครับ เพื่อนะฮะ ให้น้ำนะฮะ เกิดออกซิเจนเยอะๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นน้ำหมักนะครับ ใบหูกวางสูตรที่ผมใช้นะครับ ผมใช้สำหรับนะครับ เพาะปลานะครับ เพาะปลากัดนะฮะ ผมจะใช้สูตรนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆมันมีหลายสูตร แต่ละสูตรมันก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับ มีประโยชน์แตกต่างกันไปนะฮะ บางคนก็อาจจะใช้ใบสมอนะฮะ ใบสีเสียดอะไรอย่างนั้นนะฮะ งวงตาลนะฮะมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้สูตรส่วนตัวผมนะผมใช้สูตรนี้นะครับ ในการเพาะปลากัดนะครับ ซึ่ง ลองแล้วนะฮะได้ผลดีนะครับปลาก่อหวอดดีนะครับ ได้ไข่เยอะด้วยนะฮะ ก็ปลาคึกนะฮะอีกทั้งปลาไม่เป็นโรคนะฮะ วิธีการนำไปใช้นะครับ ก็จะทำไว้แบบนี้นะครับสามวันนะครับ จะตีตีหมักไว้แบบนี้นะครับสามวันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ตักไปใช้ได้นะครับ ตักไปใช้ได้ ปริมาณที่ใช้ที่ผมใช้นะฮะอย่างผมเพาะด้วยกล่องโฟมนะฮะขนาด กว้างสี่สิบนะฮะ สี่สิบคูณหกสิบได้นะฮะผมก็จะใช้ประมาณ หนึ่งแก้วนะฮะหนึ่งแก้วน้ำแก้วน้ำดื่มที่เรากินเนี่ยแหละครับประมาณนั้นหนึ่งแก้วนะครับต่อหนึ่งบ่อเพาะ ก็สำหรับมือใหม่นะที่มองหา น้ำหมักใบหูกวางนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับทำแล้วให้ปลาก่อหวอดเยอะๆนะฮะ วันนี้นะครับที่ น้องๆมือใหม่ถามผมเข้ามานะฮะผมก็จะทำคลิปให้ชมแล้วนะครับ เอาละครับเหมือนเดิมฮะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะฮะที่รับชมคลิปผมแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มาแนะนำวิธีการทำเพียงเท่านี้นะครับ สูตรเด็ดสูตรดีนะครับนำไปใช้กัน เอาละครับ พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ